สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะมาที่บ้านคุณยายฝันแม่น แล้วคุณพ่อบอกว่าให้มาดูต้นกล้วยนะคะ ที่ ท่านบอกว่ากล้วยจะหักแล้วเนาะแต่ว่าตัดตรงกลางทิ้งก็เลยมี เครือออกมาเนาะ แล้วก็
ถ่ายให้ ถ่ายให้เห็นเลย
ให้นับหวีฝั่งนี้นะคะที่แอดชี้ให้คุณผู้ชมดูนะคะ ฝั่งนี้มีเจ็ดลูกสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ฝั่งนี้มีหกลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ฝั่งนี้ก็มี หวีที่สามฝั่งนี้มีสามลูก เดี๋ยวแอดจะขยับให้ดูนะคะ มีสามลูก
แล้วนับวีแรกก็สามลูกกับวีสองหกบวกกัน
ค่ะ หวีที่สี่สองลูก ติดกันเลยเนาะ แล้วแอดก็จะไล่ดูนะคะตั้งแต่ ก้านก้านข้างบนขึ้นมาเลยเนาะ ก้านข้างบน ก็เห็นเป็นเลขเงาเงา อยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม เนี่ย
ต้องเอาอะไรวงกลมมาก็ดูด้วย
ค่ะเหมือนเหมือนเลขเจ็ดห้า คุณแม่ให้มาดูนะคะคุณแม่ฝันแม่น แต่ว่าความฝันของท่าน ยัง ยังตอนนี้ยังไม่ฝัน แต่ว่าท่านให้มาดูต้นกล้วยที่หลังบ้าน เป็นกล้วยตานีนะคะ เหมือนเงาเงาเขียนเลขไว้เนาะ เอฟ ซี เหมือนเลขเจ็ดห้า
เป็นสองสองจุดห้า
ค่ะแต่คุณพ่อนะคะบอกว่าสองเจ็ดห้า ก็ แล้วแต่คนมองเนาะ แต่ว่าเอ็กก็ไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าเหมือนว่าจะเห็นว่าเป็นเลขเจ็ดห้าตรงที่ก้านนะคะ งวดที่แล้วคุณพ่อบอกว่าถ้าเห็นตั้งแต่งวดที่แล้ว ท่านบอกว่าเห็นตรงนี้
ถูกเยอะ
เป็นเลขเจ็ดหนึ่ง
มันมาเห็นหลังเบอร์ออกแล้ว
อืม ท่านไม่ได้เข้ามาดูในสวนนะคะบอกว่า เห็น หลังที่หวยออกแล้ว เดี๋ยวจะให้คุณแม่เกสรเข้ามาดูแต่ว่าท่านยังไม่อยากจะเข้ามา คุณพ่อคะทำไมคุณแม่ไม่อยากจะเข้ามา
ไม่รู้เหมือนกันบอกแกหลายครั้งแล้วแกไม่เคยมา
เพราะว่า
แก กลัวหรืออะไรเลยกลัว แกไม่อยากมาบอกบอกหลายครั้งแล้ว
ก็จิตอ่อนมา
ก็คงอย่างนั้นแล้วมั้งแกไม่มา
อืมถ้าเข้ามานี่จะเข้าทรงเลยเข้าร่างเลย
คนอื่นก็มาดูสองสามครั้งแล้ว ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแกไม่อยากมาก็บอกว่าไม่อยาก
แต่ว่าถ้าให้คุณแม่มานี่จะมาไหม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปถามก่อน
อืมเป็นเลขสวยนะตรงก้านเนี่ย เลขสวยมากเลยคุณพ่อ
เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะ บอกแกมาแกยังไม่มาเห็นไหม
อืมถ้าแกมานี่ได้เลขเลย
แกไม่อยาก
ใช่ไหมคุณพ่อ
ไม่รู้เหมือนกันแต่แกแกก็ไม่ ชวนมาหลายครั้งแล้วแกไม่มา
อืม
วันนั้น อุมาก็อาจารย์อุมาก็ แกก็ไม่มา คนอื่นยายทางนู้นดูก็มาก็แกก็ไม่มา
เคยเคยไปดูที่ไหนถึงแม่ไม่อยากมา
ไอ้ตรงนู้นดูต้นกล้วยฝั่งบ้านตรงนู้น
ต้นต้นกล้วยเหมือนกัน
ออกกัน
แล้วก็มีการเข้าทรงเลย
มันไม่เข้ามันจะมันเจ้าของเขาน่ะร้องว่าเลย
อ๋อเพราะว่าถ้า
ก็ เพื่อนเพื่อนไปด้วยกันก็ตกใจหมดแกก็หนีมาเลย
อืม ถ้าเข้าไปดูตรงไหนนี่ จะเข้าร่างเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แกไปดูดูคนคนกล้วยตรงนู้นน่ะกล้วยตานีเหมือนกัน แกร้องมากเลยแกก็ยายคนนั้นก็ตกใจทั้งสองสามคน แกก็เลยกลับมาเลย
แกก็เลยไม่อยากจะเข้ามา
นี่ชวนชวนหลายครั้งแล้วแกไม่มาดูเลย
ขนาดเป็นต้นกล้วยที่หลังบ้านคุณแม่เกสรนะ ท่านจะไม่อยากจะเข้ามาดูเนาะ เพราะว่าท่านจิตอ่อนถ้าเข้ามาแล้วก็ จะมี ปู่หรือยายเข้าร่างนะคะ ดูนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลขเจ็ดห้าหรือเปล่า ก็อยากให้แอดดูว่า
พิจารณาดู
ค่ะพิจารณาดูคุณพ่อบอก ค่ะคุณผู้ชมค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่า คุณแม่เกสรบอกว่าให้มาดูหลังบ้านแต่คุณยายยังไม่ฝัน เดี๋ยวเอ็ดก็กำลังจะตามเลขฝันของคุณแม่เกสรอยู่นะคะวันนี้ก็เลยได้เข้ามาหาคุณแม่ ก็ได้พูดคุยกับท่านนิดนึง
แกก็ให้มาดูนี่แหละ
ค่ะ ท่านก็เลยให้มาดูต้นกล้วยหลังบ้าน แอดก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ ติดตามคนมีฝันนะคะเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะได้เข้ามาคุยกับคุณแม่ก็ต้องติดตามว่าคุณแม่ ฝันได้เลขอะไรนะคะ เมื่อที่แล้วท่านก็ให้สามเจ็ดสามแปด ค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามคนมีฝันนะคะติดตามต่อคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ